เข้มข้นสุดๆเลยค่ะ แกงฟักทองเนี่ย C'est de courge, courge au lait coco avec le poule, poulet, poulet, voilà, volaille.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆคน ก่อนที่สาวตาจะพาแซบนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไปเก็บผักในสวนครัวมาจิ้มน้ำพริกกันนะคะ Bonjour à tous. Avant de aller manger mon repas préféré, je vais ramenez-vous pour voir ramasser légumes thaï dans mon petit potager. Voilà, on y va. พร้อมพาแซบแล้วนะคะทุกคนดูค่ะ น้ำพริกปลาร้ามีผักกระถินมีเอ่อแตงกวาด้วยแตงน้อย แล้วก็ถั่วถั่วนั่งนะคะเอ่อบรอกโคลียอดบรอกโคลีลวกแล้วมีแก้เผ็ดด้วยแกงฟักทองแกงกะทิฟักทองใส่ไก่จ้ามาจ้าทุกคนแซ่บๆจวบกับสาวตาด้วยจ้าเด้อ ตาเอ กราบจุงกราบสวัสดีแม่เอาบองปอนกรุบกรุบเนี่ยเจลเอาสนุกสุขสบายเนอะจ้าสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนสุขสบายดีกันทุกๆคนนะคะ พบกับช่องสาวตาพาแซ่บ in French ในฝรั่งเศส ภาษาท้องถิ่นหน่อยเด้อ Bonjour à tous, comment allez-vous? Pour moi, ça va très bien. Aujourd'hui, je mange le courge au lait de coco, courge au lait de coco au poulet, voilà. Et le pâté de piment et plein de légumes thaï, voilà. ภาษาท้องถิ่นไปแล้วนะจ๊ะ วันนี้สาวตาปลาแซ่บอะไรเหรอคะนี่แกงฟักทองจ้ะแกงฟักทองใส่ไก่แกงกะทิฟักทองใส่ไก่เด้อจ้ะเด้อแล้วก็น้ำพริกปลาร้าจ้ะน้ำพริกปลาร้าเมนูโปรดสาวตาเลยก็มีผักกระถินนะคะผักกระถินที่ไปตัดเมื่อต้นคลิปนี้นะจ๊ะที่ให้ดูกันนะคะแล้วก็นี่แตงน้อยแตงน้อย แตงแล้วก็ถั่วนะคะถั่วนั่งสีม่วงเลยจ้ายอดบรอกโคลีลวกจ้าที่ให้ดูต้นคลิปนะคะมาจ้าทุกคนแซ่บๆแซ่บๆกับสาวตาค่ะก่อนจะพาแซ่บด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้สาวตาด้วยเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งปิ้งปิ้ง ปิ้งนะคะจะได้ไม่พลาดแต่ละวันแต่ละคลิปที่สาวตาโหลดลงใน YouTube ด้วยจ้าเด้ออะไรมาจ้าทานข้าวกันหิวหิวข้าวแล้วค่ะรีบทานรีบกินจะได้รีบไปทำงานนะคะวันนี้เหมือนเดิมจ้าเข้ากะบ่ายจ้าทุกคนมาค่ะสวยเลยนะคะไม่พูดไม่จ้าแล้วขอกินด้วยกับมือแล้วก็กับช้อน <laughs> เอาละค่ะซอยน้ำพริกก่อนเลยผักกระถินนี่ สดสดเลยนะคะผักถินดูเอาค่ะทุกคนอือหือ มาเด้อจ้ามามา สุดยอดมากเลย อยู่ต่างแดนก็ได้กินเด้อจากผักกระถินนะคะทุกคนมา ม้วนจิ้มม้วนจิ้มเลยจ้ามามาเอาเลยจ้ามา ข้าวสวยร้อนๆจ้า Avec du riz, Mathieu, mmh, c'est excellent. เด็ดมากเลยค่ะทุกคน แกงฟักทองใส่ไก่ด้วยแค่เป็ดจ้า เข้มข้นสุดๆเลยค่ะแกงฟักทองเนี่ย อืม C'est de courge, courge au lait coco avec le poule, poulet, poulet, voilà, volaille.
เหมือนเคยค่ะทุกคนไก่มีกระดูกเด้อ ยอดบรอกโคลี น้ำน้ำพริกปลาร้านี่นัวสุดๆเลยจ้ะ โดนใจสาวตามากๆ ชอบกินผักจ้ะ อืม เผ็ดเลยจ้ะทุกคน ไก่มีกระดูกจ้า อืมกี่โมงแล้วนั่น กินแข่งกับเวลาจ้ะ จะอิ่มแล้วนะคะทุกคน อืม อืม ข้าว หมดแล้วจ้าข้าว โหระพาสดๆจากสวนด้วยเด้อ <laughs> อืม เอาละค่ะ อิ่มแล้วจ้าทุกคน อิ่มแล้วจ้า Voilà, c'est bon. J'ai tout fini. Du riz, nature. Et ça, presque fini, mais c'est pas grave, je garde pour la lendemain, voilà. Et la pâté de piment aussi. T'inquiète pas, je vais conserver pour l'autre jour, voilà. เอาละค่ะ ทานไม่หมดไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวสาวตาเอ่อต้องรีบไปทำงานแล้วค่ะทุกคนอุ้ยอากาศร้อนมากเลยค่ะ สามสิบเก้า สี่สิบ องศาเด้อฝรั่งเศสขอบอกนะคะทุกคน โชคดีที่สาวตาทำงานในห้องแอร์จ้ะ ในห้องเย็นห้องแอร์อ่ะ เออร้านคัด เอ่อ เอ่อ โรงงานคัดผลไม้จ้ะ มีผลไม้ทุกอย่าง มีผักผลไม้ มีทุกอย่างเลยจ้า เดี๋ยววันหลัง วันหน้าเดี๋ยวสาวตาจะเล่าให้ฟังด้วยจ้ะเด้อ เออ Et voilà Je vais partir au boulot là. <laughs> Merci beaucoup à tous pour euh, de voir regarder ma clip vidéo. Oubliez pas J'aime, partage et abonner ma chaîne de YouTube สาวตาปาแซบ in French Merci แล้วก็เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามารับชมพี่น้องทั่วโลกทุกๆคนเลยนะคะ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า สาวตาขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ขอให้มีความสุขทุกๆคนทุกๆบ้านด้วยจ้ะเด้อบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะแมวบองโอนบ๊ายบายเช้าๆไปทำงานแล้วจ้า ไปแล้ว